สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม พุทธมณฑลนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศสดชื่นไหมมาจะพาเพื่อนๆเดินชมค่ะ บรรยากาศดีไหมคะนี่ บรรยากาศนครปฐมค่ะที่พุทธมณฑล บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน ช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าแดดไม่ไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ลมนี่เย็นเย็นมากทุกคนลมเย็นแบบเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆของพุทธมณฑล นี่ไงคะ มีต้นไม้สวยๆ มีต้นโพด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังนี่คือต้นโพ นี่คือต้นต้นตาลหรือต้นลานใช่ไหมคะใช่ไหม ใครทราบบอกทีนะคะนี่ค่ะ มีต้นโพด้วย นี่ นี่ค่ะ ต้นโพข้างหลัง ลมพัดเย็นเย็นค่ะ เย็นสดชื่นมากเลยค่ะ คือต้นโพ ต้นโพสวยๆ ทางนี้ก็จะเป็นต้นดอกคูณนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมดอกคูณ ดอกคูณนี่เพิ่งจะออกดอกตุมๆนะคะ น่าจะรออีกสักประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะสองถึงสามอาทิตย์ อาจจะเป็นเหลืองเต็มต้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ ดอกกำลังตุมๆอยู่เลยดอกดอกคูณค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกคูณสีเหลืองๆค่ะ ยังไม่บานเลยค่ะ ถ้าบานเต็มที่นะคะ น่าจะประมาณอีกสักสองอาทิตย์ สองอาทิตย์น่าจะเหลืองแล้วก็สวยงามมาก เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์ค่อยมามามาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ แต่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นอาจจะเหลืองเหลืองสวยค่ะ นู้นนะคะเพื่อนๆ อาจจะเดินไปไกลหน่อย นู้นนะคะทางฝั่งนู้นนะคะทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นสีเหลืองสวยเลยค่ะ นู้นสวยงามอุ้ยอากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน มีเสียงนก มีเสียงนกเพราะๆว้าวดูสิคะ ดูบรรยากาศร่มเย็นไหมคะทุกคน บรรยากาศร่มเย็นแล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ ว้าวว้าวสวยงามสวยงาม บรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศา พาเพื่อนๆมาเดินชิลๆ เที่ยวสวนพุทธมณฑลค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขากำลังตูมอยู่เลยค่ะทุกคน เห็นไหม ดอกคูณสวยๆค่ะ สวยจังเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ดอกคูณสวยๆ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมาถ่ายทำน่าจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองที่บานแบบสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สวยนะเพื่อนๆกำลังตูมนี่ก็สวยค่ะ สวยอีกแบบหนึ่งสวยแบบธรรมชาติค่ะทุกคน ลมแรงมากเลยค่ะทุกคนโอ้ยโอเคนะคะ